สวัสดีครับ Pi Machine Channel ครับผม PMC ครับ วันนี้เราก็ มาลงเครื่องจักร กดเสาเข็มนะครับผมเครื่อง120ตันนะครับผมที่ บางแวกนะครับ เลย เซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่มานะครับผม เนี่ยครับหน้างานนะครับผมเนี่ยกำลังลงของอยู่นะครับ ก็เป็นไอ้เครื่อง120ตันนะครับ อันนี้ ไม่ได้ ถอดเหมือนเครื่อง ที่ผมประจำอยู่นะครับ ส่วนเครื่องที่ผมประจำอยู่ไปประกอบไปที่ เอกมัย20นะครับผม ก็หลังจากวันนั้นก็ ยังไม่ได้ไปต่อนะครับผม ก็เลยมาช่วยเขาย้ายเครื่องจักรนะครับเมื่อวานนี้ก็ เอาขึ้นเทรลเลอร์มานะครับวันนี้ก็มาลงนะครับผม ทีมนี้ก็ไม่มีคนเหมือนกันนะครับผม มีอยู่2คนนะครับก็เลยต้องช่วยกันก่อนนะครับ เพราะว่า งานที่เอกมัยก็ รอประมาณวันที่29นะครับผมรอหน้างานเขาเคลียร์ก่อนนะครับ ก็จะ ได้ดำเนินการต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ มาลงของนะครับผมเมื่อวานนี้ขึ้นวันนี้ลงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหน้างาน อันนี้เป็น เสาเข็ม I30 นะครับผม ก็ แม็กซิมัมสุด ของเครื่อง120ตันแล้วนะครับผม diameter 30นะครับจับเสาเข็มได้ diameter 30นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หน้างานก็กว้างอยู่นะครับผมกว้างใหญ่กว่าเอกมัยนะครับอันนี้เทรลเลอร์เข้าทีเดียวเป็น10คันก็ได้นะครับ อันนี้ก็มา 5-6 คันนี่ก็ ยาวเลยนะครับผม เสาเข็มที่นี่ก็200กว่าต้นนะครับผม ไม่รู้ว่าก่อสร้างอะไรนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้พอสังเกตเป็นนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ นี่นะครับผม ตัวแม่นะครับกำลัง ถอยเข้ากลางเลยนะครับผม นี้ขึ้นง่ายประกอบง่ายนะครับผมไม่ต้องถอดอะไรมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีโชคดีครับ